สวัสดีค่ะพี่น้อง อาอ้อยไปรับปังปอนมาแล้ว ออกโรงพยาบาลวันที่ 12 สิงหา ได้แผลมาอีก แผลนี่เกิดจากกดทับค่ะพี่น้อง เพราะว่าขาเพิ่นมันทับกัน มันทับกันบ่ปาน
อืม
แล้วที่นอนอยู่นั่นมันแข็งแม่นบ่ มันบ่นิ่ม
อืม
ที่นอนมันแข็งมันบ่นิ่ม มันเนื้อตรงนี้มันอ่อน ก็เลยได้แผลมาอีกไปนอนอยู่โรงพยาบาล เฮ็ดเอง เฮ็ดแผลเอง มื้อแลงอาอ้อยก็สิได้เช็กแผลให้มัน หมอนัดวันที่ 15 กันยา หมอนัดไปเบิ่งเปลี่ยนสายยางหน้าท้อง
เอาไว้แต่เบิ่งวันที่เขา
เออ
นับ ไปตรงมือเขา
วันที่ 10 วันที่ 10 15
ไปตรงมือเขาว่ามันเดือด
15 กันยา หมอนัดวันที่ 15 กันยาพุ่น ได้แผลแล้วพี่น้องเอ้ย แผลลามออกมาอีกแล้ว บ่แม่น15 เดือนนี้สิงหา 15 กันยา หมอนัดเออ
เวลาไปตรงมือเขาเด้อเบิ่งในบินเขาน่ะเขียนไว้
ในใบนัดอาอ้อยเอาเก็บไว้แล้ว
บ่แม่นอันไม่ให้ผลมาเตือนกันอย่างเดียวเด้อ
<laughs> มีแต่พวกปวงๆนำกัน โอ้ย ตรงกับวันหยังบ่วันที่ 15 กันยาหมอนัด ดูสายยางหน้าท้องปังปอน ไปโรงพยาบาลไปเปลี่ยนสายยางกับพ่อนิ่วอีกก้อนหนึ่งแม่นบ่
อืม
ก้อนประมาณท่อ
ไป ตอนที่พ่อ ไปกับพ่อไปส่งพ่อ ไปพาดเบียนสายล่ะ
อา
เขา คุ้มดึงปานใดก็บ่ออกคุ้มดึงปานใดก็บ่ออก
บ่นึกว่าอิหยังก็
จนมาเจ็บ <coughs> จนมาเจ็บเนาะ
อืม
เขาเลยสันนิษฐานมา อันเป็น ไอ้หยังก็อัน
หินปูน
หินปูน เขาเลยตัดสินใจบอกว่า นอนโรงพยาบาลนะ
อืม
เลยนอนตัว
อืมบัดนี้ก็เลยได้ไปผ่าพอไปผ่าบัดพ้อนิ่วนำอีก
อืม ช่วยจำเม็ดบักเงาะเอานะ
พอเม็ดบักเงาะ
อืม
อืม
ส่วนแผลก็บ่ได้เจ็บก็เจ็บ
แผลหน้าท้องน่ะ
อืม ปวดเว้ย สายยังบ่ทันได้ออกออกเนาะ
อืม
ดิ้นแห้งก็บ่ได้ไอแห้งก็บ่ได้
อืม เดี๋ยวนี้สิ
ไอแห้งกระตุกฮอด หน้าท้องเจ็บใจ
เดี๋ยวนี้สิเจ็บๆบ่หรือไข้แล้ว
โซ่แล้ว
เดี๋ยวนี้หมอก็ให้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบมากินซื่อๆค่ะพี่น้อง
ผ่าออกมา พออั่นผ่าออกมาไอแห้งก็บ่ได้ เมื่อวานเมื่อก่อน
อืม แต่ว่าเหี่ยวนี่ก็ไหลออกอยู่แม่นบ่
เจ็บ
ออกตามสายยางอยู่แม่นบ่
อืม บ่มันบ่ค่อยออกดอก มันออกทำเนี่ย
แต่แพมเพิร์สก็เปียกอยู่แม่นบ่
อืม
ออกหำคือเก่า เอออันนี้ปอนเฮ็ดเป็นอยู่ปอนค่อยเฮ็ดเอาเด้อ
เดี๋ยวไปดีมันบ่
ฮะ
เดี๋ยวไปดี
นี่เด้ นี่เด้นี่เด้เอานี่ใส่น้ำนี่
เดี๋ยวเสร็จมันก่อน
เช็ดทำความสะอาดเรื่อยๆ ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง
ยึดแม่ง
เหี่ยเลย น้ำเกลือ ปิดฝาได้ไหมล่ะ ก็อย่ามันเถอะ เสื้อฝามันอยู่ไสล่ะ ฝาน้ำเกลือบ่ เออนั่นล่ะก็ปิดมันตัว เปิดมันไว้มันไปซูนก็เหี่ยตัว เพิ่นกำลังเฮ็ดแผลเพิ่นเด้อพี่น้อง เนี่ยเท้าตัวนี้มันต้องเอามือจับเอา ถ้าบ่จับมันก็สิทิ้งโตอยู่จั่งซั้นล่ะแช่หมดมื้อหมดเว็น มันเลยเป็นตุ่มใสๆเป็นตุ่มใสๆแล้ว
ไม่สำนีมีวะ
เป็นตุ่มใสๆแล้วก็เป็นหนองบัดนี้
ไม่สำนีไหม
เด้ เป็นหนองพอเป็นหนองเสร็จแล้วก็เพิ่นเลยไปแกะพอไปแกะก็เลยเป็นแผลเลย
ปวดหลังมือเล็บหลังจิกกับ มันบวมสำเร็จแล้ว มันบวมปูดออกมาบวมปูดออกมาสำเร็จแล้ว
ป๊าด อืม
ประมาณสำเร็จแล้วมันบวมปูดออกมา พอเลยมันเล็บ ไปจิกมัน
อืม
บอกกับหน้าผู้ซอย พยาบาล
เป็นหนองบ่
ว่าหน้าตีผมบวมเนี่ยน้อง เออแล้วบอก พอเลยถามมัน ถามอันหน้าเพื่อนน่ะผู้ใส่ผู้ที่มันซอย ผู้เดียวผู้ยังน่ะ
อืม
ว่าหน้าผมจิกเอาเด้อจิกเอาไหม
อืม
พ่อว่าจิกกับมันละ แตก น้ำพุ่งออกมา
อืม
ปาดว่าน้ำพุวะ
โอ้
บาดว่าน้ำเดือด มันแตกมาก เดือดวักวักวักออกแตกออก
โอ้ ใหญ่เลยแม่นบ่
แต่บ่บีบออกก็ ขังอยู่สิล่ะ น้ำนอง
อืม
แต่ว่าน้ำนองเน่า
อืม
ว่าบีบออก ขานี่กับเว้น
แน่
บ่ถ้อยเสียเด็ดตะกี้
แน่ อย่าให้มันเป็นอย่าให้มันเป็นคือข้างนั้นนะเป็นสองข้างตายพอดีเลยเด้อ
ตอน ตะกี้ว่าถึงตะกี้
อืมต้องรักษามันดีๆเด้อบัดนี้
ขี่รถมอเตอร์ไซค์นั่งรถมอเตอร์ไซค์แล้ว ขามัน ผมนั่งข้างหน้าพ่อผู้ขับบ่
อืม
เขาก็นั่งข้างหน้าแล้วมองหน้าปั๊บ เป็น มอไซค์แหละ
อืม
พอฮอดหมองจอดแล้ว ลงมาเบิ่งขาเจ้าของ
เอา
ตีนเป็นหนองแล้ว
อืมเป็นตุ่มใสๆเลย
เป็นตุ่มเป็นแสบอกว่ามือแล้ว หยิกออกกัน
หยิกเลย
หยิกออกแล้วเลือดแล้ว
เอาให้ปังปอนเฮ็ดแผลเลยบัดนี้ปฐมพยาบาลเจ้าของเอง ไปรับหลานมาเรียบร้อยแล้ว กินข้าวเที่ยงโรงพยาบาลแล้ว บัดนี้หมอก็นัดวันที่ 15 กันยา ตามนัดอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ให้ปังปอนดูแลเจ้าของก่อนเด้อจ้าเด้อ